เบื้องหลังเรานั่นก็เป็น แกนที่ เกณฑ์ระบอบการจัดการการปกครองได้อย่างชัดเจนระหว่าง บุคคลทั่วไป และสังคม ชั้นสูงนะ คือระดับเจ้าและระดับ ราษฎรนะ เราแบ่งกันโดย พานและใบลานนั่น ซึ่ง บ่งบอกถึง ความเป็นอริยะใน กลไก ของความยุติธรรม ที่เราเรียกร้องได้จากสิทธิของการเป็นมนุษยชน หรือสิทธิมนุษยธรรม มันเป็น สิ่งที่ต้องศึกษาให้มากขึ้น